พี่น้องเอ้ยข่อยยากเบิดมือยากน้ำหยางยากน้ำตะไคร้ <laughs> กว่าสิได้เงินเขาเหย้าเบิดมือ ตะไคร้สวยๆงามๆตะไคร้50 โลพอบ่บุเบิดมือข่อยเหย้าแอกแงก มีแต่ซากตะไคร้ ซากตะไคร้ ข่อยเหย้าคักพี่น้อง ท่านได้แล้วอยู่มืดคาตา มื้อนี้บ่ได้จักคลิปได้แต่ตะไคร้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ตะไคร้สวยๆสู้ๆจ้าพี่น้อง บ่มีคลิปเลย พี่อันหมู่หนึ่ง กว่าสิได้เงินเพิ่น ซ้ำคลิปเลี้ยวพ่อใหญ่มากล่ะ กว่าสิได้เงินเพิ่นเหยาค่ะเหยา เหยาน้ำตะไคร้ <laughs> บ๊ายบาย พี่น้องเอ้ยข่อยยากเบิดมือยากน้ำหยางยากน้ำตะไคร้ <laughs> กว่าสิได้เงินเขาเหย้าเบิดมือ ตะไคร้สวยๆงามๆ ตะไคร้50 โลพอบ่บุเบิดมือข่อยเหย้าแอกแงก มีแต่ซากตะไคร้ ซากตะไคร้